ไปเลยเด้เดี๋ยวนี้ห้องมรสุมนี่ล่ะเอาบ่ยั่งก็บ่ยั่งสั่น เอาละข้างห้องมรสุมเป็นห้องหยังสั่น
ข้างห้องมรสุมก็แม่นห้องลกแขวซั่นตัว
แขวหยัง
ก็แขวยำเข่าเฮานี่แหล้ว
อ๋อสะพอมีหูแขวจ้ะ
นั่นแหล้ว
เอา บ่ว่าถอนฟันบ่
ฟังไทยเอิ้นว่าห้องถอนฟันแต่ว่าฟังลาวเอิ้นว่าห้องลกแขว
ลกมันเฮ็ดหยัง
เอ้าแขวแมงดิ
อ๋อถอนฟันนี่เอิ้นว่าลกแขว
แม่นแหละ
ห่วย อันผู้ใดล่ะลกให้
ก็ลกโดยอ้ายหมอผู้คักแน่ซั่นตัว
แม่นหยังล่ะผู้คักแน่
ผู้คักแน่ก็คือผู้เชี่ยวชาญหรือผู้คักเติบ
อ๋อผู้เชี่ยวชาญทางด้านแขวนี่ล่ะ
หั่นแล้ว
ห่วยคันซั่น เปิดคลินิกทันตแพทย์กับโฆษณาให้หมู่หูเท่าแล้วเนาะ
พูดแล้ว
อย่าลืมแขวเป็นแมงแมงกินแขวแขวเป็นลำมนาดฟ้าวไปลกโดยหมอผู้คักเติบ
พูดแล้ว บ่ทอหันเนี่ยนะพอประกาศเขาวิทยุออกก็โทรภาพพุ่นนี่ดิ
โทรทัศน์
ฟังลาวเอิ้นว่าโทรภาพ
โอ้โทรทัศน์โทรภาพ
แม่นแหละ
ต้องลก ห่วยคันว่าลกแขวละ เมืองไทยบ่ให้หมอผู้คักเติบได้ลก
ให้ผู้ใดสนะโลก
โอ้ยผู้เขามีความคักเติบทั้งด้านนี้มีแหละแหม่
ผู้ใดน้อบัดนี้น้อ
พูดแล้วแซมสันดัดสบอยยิ้มหรือรัตนพลผู้แล้ว ซุ่มนี่เขาคักเติบทั้งด้านลกแขวโดยเฉพาะ เอาอีหลีตัว อันล่องเขาได้ขึ้นไปแล้วเขาได้ต้อนเขาแจแล้วก็บอกว่าแจสีสิวหรือแจสีแดง
มีสีสิว
เขาก็ต้อนเข้าไปต้อนเขาก็ทำท่าตวงใส่บนใส่บือหันสักวันเผลอปั๊บรัตนพลก็ใส่ทั้งใส่เขาแขวหลุดอันฟันยางนี่สิหลุดออกก่อนหรอกวะ
เออ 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 โอ้ยออกจากไสก็ออกเป็นพวงซะเนาะ
ฮันแล้วคันว่าลกแขวต้องซุ่มนี่เขาซ้ำนานวะ
เออเศร้า
เอ๊ะ อัน ผู้คักเติบหมายถึงผู้เชี่ยวชาญ
เจ้า
เจ้ากับผู้เชี่ยวชาญที่สันนี่
ผู้เชี่ยวชาญคือกัน
โอ้เจ้าก็เป็นผู้คักเติบ
เจ้า
แต่ว่าเพิ่นนี่อยู่กระทรวงพัวพัน
อยู่กระทรวงพัวพัน
เอ๊ะกระทรวงยังคือกระทรวงพัวพันนี่คันแม่นเมืองไทย
กระทรวงพัวพันก็คือกระทรวงการต่างประเทศ
เอา คือว่าพัวพันสั่น
คือไปพัวพันประเทศนั่นประเทศนี้เพื่อมาสามัคคีกับประเทศลาวซะนี่
ดีมาก
ดีจังไดเนาะบัดนี้
ทั้งประเทศไทยเพิ่งตั้งรัฐมนตรีประจำ กระทรวงต่างๆแล้วใหม่ๆ เห็นด้วยที่เพิ่นเอาผู้ชายเป็นกระทรวง พัวพันนี่
ผู้หญิงสิเป็นหยัง
เฮ้ยลองเอาผู้หญิงไปเป็นก็เสียเปรียบคือมัดปีเนาะ
เอาไปเสียเปรียบบ่อนใด
เอาอีหลีตัวครับผู้หญิงไปเป็นย่านเขามาพันพัวดีละ เอาผู้ชายเป็นดีแล้วมันจังบ่เสียเปรียบ
แม่ พัวพันพวกความสามัคคีและฮักแพงระหว่างประเทศดอกท่าพ่อ
นั่นล่ะเนี่ยไปเป็นอุ่มลุ่มอยู่เลยพ่อแห้งนี่
นอกจากสิได้โอกาสผู้
น่าเห็นว่าละเผลอบ่ได้ยังว่าอันมาหยังก่อนนี่หือ
คือแนวนี้ละแม่นว่าทางขันเทิงเพิ่นส่งมา
ไม่ยังขันเทิง
ขันเทิงก็คือขันสูงตัวเนาะ
สูงปานใด
คณะรัฐบาลพุ่นแล้ว
อ๋อคณะรัฐบาลนี่เอิ้นขันเทิง
เจ้า
อ๋อเพิ่นส่งมาหยังก่อ
ส่งมาจอบเบิ่งความเจริญของประเทศไทย
เอาไปจอบละบ่
เฮ้ยไปจอบมาหลายบอลเลยดิ
มาบ่บอกข่อยแหน่
เอ้าบอกไปเฮ็ดอีหยัง
ว่าสิได้ไปจอบน้ำสะดอกว่า ข่อยก็มักจอบคือกันนี่เนาะ <laughs> ซองหูใดคือซองน้ำหูนั่นคือกันละ
เว้ยมันบ่แม่นซองจังซั่นดอกเนาะบ่แม่นจอหูซองจังซั่นดอกฟังลาวเอิ้นว่ามาจอบเบิง
ฮะซอง อ๋อมาจอบเบิง
แม่นละฟังไทยเอิ้นว่ามาเบิ่งงาน
อ๋อหมายความว่ามาเบิงงาน
แม่นละ
เบิงเฮ็ดหยัง
เพื่อสิเจื้อความเจริญของประเทศไทยไปสร้างแปลงประเทศลาวให้เจริญรุ่งเรืองทันกับประเทศไทยและให้คือกันจะได้ดีนี่
เลยส่งผู้คักเติบมา
แม่นละ
ดีมาก
ดีมากจังไหน
มาเจอผู้คักเติบของเมืองไทยพอดีเลย
คือสิดีเถอะเนาะพี่น้องบ่ได้ไปไกลตัวนี้ ผู้คักเติบทางด้านไหนเนาะบัดนี้
<laughs> สัมมาปี
เอามาปีคักเติบ
ทุกด้านเผลอบ่ได้
คือสิดีเด้อวะ
<laughs> ขอให้บ่ผิดศีลธรรมเป็นใส่ได้สำนานหมด
แม่นอยู่ดอก
<laughs> หู้แล้วจังสี่ ทั้งผู้คักเติบทั้งเมืองไทยก็สิได้จัดส่งผู้คักเติบไปซอยทั้งประเทศลาวตามจุดประสงค์เที่ยวแรกไปจัก50คนพอใส่บ่
โอ้ขอบคุณล่วงหน้าแล้ว
ขับรถ18ล้อไปผู้ละคันละคันละคันข้ามของไปเลย <laughs> เลื่อยขนานยนต์อีกผู้ละเครื่องละเครื่องละเครื่องไป บ่ต้องตกใจบ่ให้ต้อนรับยากบ่เปลืองซุ่มนี่บ่นอนโรงแรม
ไปพักอยู่ไสซั่น
ไปนอนในป่า
นี่สิบ่ว่าคนลาวใจดำอีกบ่เนาะ
บ่ว่าไผซุ่มนี่เอาปลากระป๋องไปเปิดกินเองในป่าพุ่น <laughs> จัก3 เดือนพ่อบ่หึงงวดแรกนี่
โอ้ยมันแม่นบ่เนาะพี่น้องไอ้บัดนี่ ฟังว่านี่วางแผนไปตัดไม้ฟังลาวอีกแล้วนี่
เอาหังว่าอย่าคือเมืองไทยก็เริ่มไปตัดไม้พี่แล้วเอามันแปลนอืดตืดปันธงกุล่าผู้แล้ว
บ่มันสิแปลนคือกันโพด
ปลูกซ่อนขึ้นมาได้กับบ่ทันได้เดี๋ยวนี้
โอ้นะ มันสิแปลนคือกันโพดเอาจังซี่ซะไปทางเขมรพุ่นซะเถอะพอ
บ่ไปดอกเท่านั้นเว้ากันบ่เป็นเว้าบ่ฮู้เรื่องทั้งแห่งสามรินนั่นไปทั้งประเทศลาวไปแล้วมันจังพี่จังน้องกัน
โอ้มันจังฮู้จักความกันเนาะฮู้จักภาษากันเอ๊ะแต่ว่าเมืองไทยมันคือเจริญรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมเลยแท้ครับ
หุงเฮืองซื่อๆก็พอบ่ต้องเหลื่อม
อ๋อมันผิดใจเพิ่น
ย่านได้ดกแขวคนอยู่นี่
หุ่งเฮืองซื่อๆกับหุ่งเฮืองซื่อๆรถเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความสะดวกให้ประชาชนเนี่ย
ห่วยประชาชนเสียภาษีเว้ย
แม่นถูกต้องอยู่ดอกแต่ตามถนนหนทางที่ไปเบิ่งมานี่เขาเจ้าเฮ็ดขัวลอยให้คนขวมหมดเด้
สะพานลอย
ฟังลาวเอิ้นว่าขัวตัวเถอะบ่
อ๋อสะพานนี่เอิ้นขัว
แม่นแหละ
ห่วย
ขัวใหญ่กับขัวความคลองหมดแล้วขัวน้อยก็ไม่ความห่วยเอิ้นขัวคือกัน
อ๋อบ้านเจ้ามีอยู่บ่ล่ะ
มีอยู่หักเฮ็ดขัวตีบตีบ
เฮ้ย ไม่หยังตีบ
รถพีกเดียวบ่ได้นี่แหละ
เอ้าพีกเดียวบ่ได้
แม่นแหละ
เอาบ่แม่นว่ามันแคบว่าซั่นบ่
อันแล้ว ฟังเราเอิ้นว่าตีบ
อ๋ อคันแคบเอิ้นว่าตีบ
เจ้า
พีกเดียวบ่ได้นี่หมายถึงว่าหลีกกันบ่ได้
หลีกกันบ่ได้
มันแคบมันตีบเนาะเอาเจ้าบ่มาเบิ่งเอาเมืองไทยตัวอย่างมีแต่บักกวงๆบ่ตีบ
โอ้ยเฮ็ดใหญ่โพดขัวหอยน่ะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเทอเลอร์อยู่
สะพานแขวนสะพานแขวน
ฟังลาวเอิ้นว่าขัวหอยแล้วนะ
ห่วย มาว่าเป็นตาบ่จะขับรถขึ้นไปแท้ ปสิหอยอ่อนตอนอยู่ปานติ๊บเข่าหอยอยู่เถียงหน้าเว้ย โอ้ เว้ยแข็งแรงเด้
แข็งแรงจังไหน
ทางด่วนนี่ขึ้นทางนั่นแน่ทางนี่แน่เสื้อสิได้ไปสะพานแขวนนั่นวะ
โอ้ยอันนั้นแห้งคักจักเฮ็ดอย่างลายกระดักกระโดกฟางเฝ้าทางฟังเพิ่นก็ได้
ทางด่วน
ฟังลาวเอิ้นว่าทางเฝ้าทางฟัง
เฝ้าไปหยังฟังไปหยัง
เฝ้าขึ้นไปติดนั่นแหล้ว
ติดบ่ติดแล้วเดี๋ยวนี้
บ่
มันหลายทางมันเพียงพอแล้วบ่ติดแล้วโอ้ยต่อไปแห่งสะดวกสบายเลยบัดนี้มันหลาย
โอ้ก็เลยบ่ติด บ่ แน่ทีนี้คือบ่เฮ็ดขัวลอยให้เป็ดให้ไก่งัวควายความแด้รถต่ำกองไตเล่อยู่แคมทางผ่านมาเห็น
อันเจ้าจื้อเอาไปเฮ็ดประเทศเจ้าซะเด้อไป เถอะพี่บ่าผู้ใดเขาสิมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ทั้งถนนหนทาง
ไปเลี้ยงอยู่ไสซั่นน่ะ
เป็นระเบียบเรียบร้อยฟาร์ม
อยู่ไสฟาร์ม
ไปเบิ่งโศกไส้ฟาร์มที่โคราชที่เป็นหมื่นไร่ขนาดนาแล้งบ่มีน้ำหดหญ้ารีดปิ้วปิ้วเขียวชอุ่มยามเช้าไล่งัวออกไปกินหญ้าคำมาไล่เขาซ่องรีดนมมาให้หมูกิน
ไม่อย่างน้อรีดบัดนี้
<laughs> อ้าวบ่รีดสิได้กินบ่น้อนมทั่วประเทศได้มีพลังด้วยดื่มนมสดนะ
โอ้ยฟังลาวบ่เอิ้นว่ารีดดอกเท่าพอ
เอิ้นหยังสั่น
เอิ้นว่าบีบเอา
บี
คั่นก็ได้
บหยังขันหยัง
กะคั่นนมหั่นแล้ว
ไหว ห่วยมาบอกเป็นแต่อยากไปอยู่แท้ ใครก็มักบีบมักขันได้นมนี่
มักบีบมักคั่นนมอย่างล่ะ
นมงัว
โอ้เว้าเรื่องนมงัว
ก็เว้าเรื่องฟาร์มงัวแหม อันโรงหนังมีบ่อยู่พุ่น
ฟังลาวเอิ้นว่าฮงซิเน่ตัว
โอ้มาทันสมัยแต่บัดนี้ปานฝรั่งไว้ซินีมา
ภาษาลาวก็มีอยู่
ว่าหยังล่ะ
เอิ้นว่าหงรูปเงา
หงหูบเงา
เจ้า
อันสายออกมาเป็นหัวเป็นเงาเนี่ยเลยเอิ้นหงหูบเงา
แม่นละ
มันมาเอิ้นซื้อเอิ้นตรงเถอะเหรอ
ก็สวนกันไปเบิ่งรูปเงาไทยเท่าจังซี่กับหนังไทย
หูบเงาลังกับหนังฝรั่ง
กับหนังฝรั่ง
หูบเงาเอ็กสายบออยู่หุ่น
ห่วยมีอยู่บ่
นี
คือบ่เห็นมี่แต่ฟังลาว
เฮ้ยสายทั่วไปล้อมผ่าแน่ลังมือไปสายในวัดนี่
บ่
ข่อยก็ยังนิยมส้มสอบอยู่ผู้สายเขาก็มีจรรยาบรรณรักษามารยาทเด้
เขาเฮ็ดจังได
ย่านพระย่านเน้นเบิงหอดบนหันแล้วก็เอามือปิดเล่นไว้ได้ยินแต่เสียง
โอ้ยผู้เฒ่าเฮ็ดคือดอกเอ้ยพี่น้อง โอ้ย่านพากำเนินเบิ่งเนาะเอาไว้ให้แต่แม่สีเบิ่งก็พอเลย
เนี่ยพี่บ้าที่บ่อยเบิง ที่ถามนี่หมายความว่าอันทั้งพุ่นอันมีห้องหูบเงาแล้วเอาดนตรีไปเล่นในหันบอสะดอกหว่า
บ่ดนตรีบ่ไปเสพตามห้องหุ้มเงาดอก
เอาบ่ว่าเล่นดนตรีบ่
เอิ้นว่าเสพเอาตัว
หมอเสพดนตรีเอาไปเสพใส่สัน
แม่นแหละ ก็ไปเสพตามห้านกินดื่มมันตัวเนาะ
เอาบนไหนเนาะบัดนี้หันกินดื่ม
ห้านกินดื่มฟังลาวมันบ่ กะห้องอาหารฟังไทยนี่แหละแต่ว่าฟังลาวเอิ้นว่าห้านกินดื่ม
ปาดมาเอิ้นซื้อตรงเถอะเนาะบัดนี้
เอ้าเข้าไปหันบ่กินก็ดื่มหมดฟังเพลงพร้อมสบาย
ไม่คันข่อยไปข่อยบ่กินบ่ดื่มซื่อๆได้ข่อย
เฮ็ดหยังนำล่ะ
โจกพร้อมเลย
โอ้ยจักไปจกอีหยังเนาะอีพอ
โจกบักทั่วดินมากินออเดิร์ฟอาหารว่างซ้ำอาหารใหญ่มา
โอ้เขาแถมมาเอ้าว่าเรื่องจกเลยฟังลาวก็มีเลย
มีหยังโจกหยัง
จกน้ำก้อนอนามัย
น้ำแข็ง
ฟังลาวเอิ้นว่าน้ำก้อนตัว
อ๋อน้ำแข็งหรือน้ำก้อน
แม่นละคิดฮอดคิดถึงไปว่างำหา
ฮะขึ้นฮอดงามขา ไทยดำขึ้นนพดลเลยบาดนี้พี่น้องขึ้นฮอดงามขาคือกัน จะเป็นคือกันคัก นพดลก็ขึ้นฮอดงามขาบนอื่นน่ะบ่ขึ้นก็ขึ้นฮอดแต่งามขาเด้อใบใช้ใบใช้ก็ขึ้นฮอดแต่งามขาเด้อบนอื่นน่ะบ่ขึ้นบ่ได้บวชชั่วมือนี่ก็ย้อนงามขา
โอ้ยมันบ่แม่นงามขาอีพอย
แม่นยังสั่น
งำหานี่แปลว่าคือทอดคิดถึง
เอาคอยเลยยินว่างามขาเลย ห่วยนึกว่ามันคือไทยดำเว้ย
หูหาอยู่หากินกระดอเจ้าก็ได้
แม่นแล้วลวงไปตัวโอ้อันประเทศลาวนี่มีจักเผ่าเหรอ
มี67เผ่าทั้งหมด
เมืองน้อยๆนี่นะ
แม่นละ
ห่วยมันสิเว้าน้ำทนอันเจ้าเผ่าใดสั่น
เผ่าไทยเมย
อ๋อไทยเมยนี่อยู่ไส
ไทยเมยนี่ก็กระจัดกระจายกันอยู่ทั่วประเทศโดยเฉพาะแขวงบริคำไซนี่และเมืองท่าประบาทพลสันนี่แห้งหลายบนขนอยอยู่
หลายที่สุด
หลายที่สุด
อ๋อแล้วไทยดำอยู่ไสบัดนี้
ไทยดำนี่ก็อยู่ติดกับแขวงซำเหนือของประเทศลาวแล้วก็เดียนเวียนฟูของประเทศเวียดนาม
ปาดอยู่เหนือพุ่น
พูดแล้ว
ชายแดนพุ่น
พูดแล้ว
ต่อกับเวียดนามพุ่น
เจ้า
โอ้
สมัยก่อนเนี่ยไทยดำบ่ขึ้นกับการปกครองของไผ
ไผปกครองเรา
ปกครองด้วยตนเอง
ดีมาก
ดีจังได๋
อ้าวปกครองเจ้าของเองบ่ต้องให้ผู้อื่นมาสั่งยากสบายสั่งเจ้าของเองแถวเหยียดขึ้นนิ่ง ซ้ายหัน ขวางวก หน้ายัง ปีนบึ๊บ เมฟเอเลด หงายปังหัง
โอ้ยมันบ่มีดอกปีนบึ๊บหงายปังงางเมฟ
สั่งเจ้าของเองใส่หมวกขวหมวกเองยังว่าหวย
เจ้าที่ว่าเขาจังซี่เดี๋ยวก่อนที่นี้พอฝรั่งเศสไปยึดเอาเดียนเวียนฟูได้บ่มักการปกครองของต่างชาติ
ไทยดำนี่
ฝรั่งเศสแม่นแล้วการยับย้ายใส่สวยหนีมาอยู่เวียงจันทน์อพยพต่อไปอเมริกาเกือบเบิด
ห่วยหมดแล้วสั่นคันไปอยู่อเมริกาแล้วหมดสูญพันธุ์คักๆเอาอีหลีตัวไผก็สร้างไปอยู่อเมริกาได้ลืมบ้านเจ้าของโลดลัทธิตะวันตกเขากลืนเอาไปหมดห่วยอีหลีตัว
พวกผู้เฒ่าดิ
เขาลงไว้ในประวัติเลย260กว่าประเทศ ไปอยู่ประเทศอเมริกานี่ลืมชาติบ้านเกิดเจ้าของแล้วเป็นฝรั่งไปหมด
โอ้ยพวกผู้เฒ่าดิ
เฮ้ยผู้เฒ่านั่นแหละแฮงไหวตายไปปั๊บลูกหลานเกิดมาบอกหูว่าเจ้าของเป็นไทยดำซ้ำเป็นฝรั่งไปเสือฟุตฟิตโฟไฟไประบาดดิ
แต่เขาเจ้าบ่ลืมประเพณีเขาเจ้าเด้
เพศนี้หยัง
ประเพณีไทยดำนี่
แนวไหน
มีกุดไทยดำพร้อมกับกุดจีนและก็กุดเวียดนาม
อ๋อมีกุดไทยดำ
แม่นละ
อันเลี้ยงคือกุดจีนอยู่บ่ล่ะ
เลี้ยงดูปูเสื้อยังดี
บอกมามือใดข่อยสิไปกิน กินได้มัดทุกกุดนพดลนี่
กุดแขกล่ะ
ไปกินมาแล้วกุดแขกก็ได้
กุดพระคุณเนนจังซี่
ลวงหอดกุดเมซี่ นี่ละบักสอกินเกี้ยง
โอ้ยมันกิน
กินบ่เหลือเรื่องกินนี่บอกเลย
แต่สังเกตผู้หญิงไทยดำนี่ผู้สาวกับผู้มีผัวนี่บ่คือกันเด้อครับพ่อ
อ๋อย่านกว่ากันบ่
โอ้ยก็บ่ว่าย่านกว่ากันแล้วเนาะ
เป็นจังได
สังเกตบอลเก้าผมนี่เก้าอยู่กลางงอนนี่เป็นสาวเก้าอยู่กลางหัวนี่มีผัวแล้ว
ห่วยเฮ็ดจังได้นพดลสิมีผมเก่าให้หมู่เบิ่งเนาะนี่ตาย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 นพดลมีเมียล่ะพี่น้องมันสิมีผมเก่าให้หมู่เบิ่งฮะนี่สิได้แขนป้ายติดเอาได้ว่ามีเมียแล้วนะจ๊ะบัดนี้
โอ้ยผู้ชายบ่เกี่ยวเว้าแต่เรื่องผู้หญิงเด้อ
สั่นแล้วไปสั่นนึกว่าผู้ชายก็สิเก่าผมเลยไม่นอ อ๋อเก่าผมไปงอนตอนนี่หมายถึงว่าผู้สาว
แม่นแหละ
คันเก่าผมไปกลางกลางนี่แม่นว่า
มีผัวแล้ว
มีผัวแล้ว
แม่นแหละ
หาผัวป๋าขยันว่ามันเก่าจังสั่น บ่ไหวดอกเว้ยเคยเป็นแนวนี้อันขี้ไล่ขึ้นว่าพอโดนไปจีบสาวไทยดำแล้วพ่อสาวไม่ห่างคักๆเนาะพี่น้องเนาะ
ไปกระทามบางตัวว่าเป็นแม่ห้างหรือเป็นผู้สาว
ซ่อนเขาสิบอกอีพ่ออยู่ตัว
ก็บอกกันขอจับเบิ่งตัวเนาะ
นั่นแหละเขาสิตัดมือพร้อมจับขังคุกขี้ไก่เลย
บ่เคยได้ยินสาวก่อนสักกูเมืองลาวบ่
บ่ไทยดำบ่คือข่อยดอกสัน
ยังว่าไทยดำเนี่ยบ่คือกันกับพี่น้องลาวไทยเฮาค่อยคือกัน
อ๋อไทยลาวจังคือกัน
จังคือกัน
อ๋อนุ่งสินถือแพร่ว่าคือกัน
คือกัน
กินพริกกินแจวคือกัน
กินคือกัน
อันเข็มขัดอีกเอิ้นสายแอวคือกันอยู่บ่
เอิ้นใส่แอวคือกัน
หน้าตั้งก็เอิ้นปองเอี่ยมคือกัน
ของเอี่ยมคือกัน
คือกันคือกันแม่ใหญ่ก็ไปจังหันจังเพ่น
ไปคือกัน
พระเน้นกับนะโมตัสสา
เฮ้ยแม้แต่พระยังหัวโล้นคือกันเด้อนี่
คือกัน ว่า ย่านได้ดกแขวไอ้คนคักๆอยู่เด้อมื้อนี้เด้อคันข่อยได้กำกับว่าละดกคักๆได้ข่อยจะกับผู้คักเติมทั้งดกแขวคือกันได้ข่อยแบะห่วย
อันนี้คือกันคักคนหันเถอะว่าเป็นตะงึดอีก
เงินยัง
ปลาแดกนี่นะยังเอาปลาให้ปลาแดกคือกันในพี่น้องลาวไทย
นั่นเห็นบ่เห็นบ่ งึดยังบ่งึดมาเงึดปลาแดก เอาปลาเห็ดตัวเขาเอิ้นปลาแดกเอาหมูเห็ดเขาเอิ้นหมูแดกเพิ่นเดียว ข่อยว่านี่เพื่อความปลอดภัยของแขวเจ้าเจ้าไปขายม้วนเทปอันไทยดับลำพันไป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  ห่วย บ่ต้องห่วงมา ไม่เอา
มันเป็นตะอดตัวเตือ
บ่โอ้ยเหมือนมันไทยเดียวกันดอกเอา
ใหญ่กูเปิดตำราเก่ามาใส่นะ
โอ้ย เอามันเฒ่ามันแก่แล้วใจเย็นๆไป
นับหนึ่งมันตั้ง
โอ้ยเอานะเดี๋ยว อัน
ขั้นเฮาเห็ดหยังลงไปเดี๋ยวหาว่าเฮา รังแกเด็กหน่อย
เฮาเป็นผู้ใหญ่นี่ล่ะ
นั่นแหละที่คำว่าเฮาอ้างว่าเจ้าของเป็นผู้ใหญ่เดี๋ยวมันเป็นยี่เสีย
อดไว้เอา
มันได้ท่าแล้วมันเหิมเกิมที่เขานบจอดลง
อด พุทโธอดธัมโมอดสังโฆอด
เจ้าสิเสียข่อยบ่
อะ
คันมันบ่ถามหาเก้าอี้คำเดียวซะละ
โอ้เจ้าตีเลยบ่ดึงหัน
เหี่ยวแตกกันแล้วข่อย
ว้ายจะคุยนึงไว้มันเจ้าเก่ง
อดเหนียวตัวสนะ
แต่ยืนยังบ่ทันอยู่อยู่ยังสินำมาถามหาอยู่อีก
บ่อันถามซื่อซะเอาเจ้าเอาใส่กำปั้นซ้ายหรือกำปั้นขวาตีเขาหนึ่งหันปากแตกดังเสกนั่น
เขาตีกันเองตัว
โอ้ยปฏิเสธคือหลายกว่าเห็นเจ้าแลนเขาไปตีเขา
แม่นข่อยว่าเถียงดอกข่อยเลยเป็นคนแล่นเข้าไป
แล้วเขาไปคือสิว่าเขาตีกันสัน
เอ้าเขาล็อกข่อยไว้จังสิข่อยสามารถสิตีเขาได้
ไผหรอก
เอาบักจ้อยแล้วบักดังสีกแล้ว
โอ้ล็อกแขนเจ้าไว้
เออตีได้ดิ
ไม่แม่นแล้วกันล็อกไว้ก็ตีบ่ได้แล้วเว้ย
มึงใหญ่มาหนายันจังไดก็ใส่บุบโลเลยแม่
โอ้ ใส่ปากอยู่เลยสมัครคือถือกอยู่
โอ้ยข่อยก็รับตาเนาะ คันข่อยมื่นตาอยู่โอ้ยสามารถสิได้กินทำกำปั้น
แม่นเจ้าเป็นคนสายตาดีเว้ย
พอมื่นตาขึ้นกำปั้นบักแท็กซี่มาอีกข่อยก็แงกหน้าลบโลด
แยกเลย
กำปั้นบักแท็กซี่กายบ้าข่อยถือดังบักจ้อยบักมันล็อกข่อยอยู่ทางหลังนั่น บักจ้อยเข้าใจว่าข่อยตีมันกูถีบอยู่ที่ตีได้จังไหนข่อยยังถือล็อกอยู่จังเดียว
แม่นแล้วตีบ่ได้ดอกเขาหลอกอยู่
บักไฟได้เก้าอี้มาอีกสิมาฟาดข่อยอีกก็เลี้ยงหลังบัก
โอ้สายตาดีเนาะเจ้าแนมเห็น
จ้อย บักจ้อยมันยังเข้าใจว่าข่อยเอาเก้าอี้ตีมันอีกอยู่ตีจังไหนข่อยถือล็อกอยู่จังเสีย
โอ้ที่แท้เจ้าเวียงใส่ จักแล้วข่อยก็นึกว่าแม่นเจ้าเขาไปลุ่มเขาเว้ย
บ้าตีบอกจังไหนเจ้าน่ะข่อยคนผู้เดียวสิไปลุ่มเขาจังไหนเขาสี่คนที่ลุ่มข่อย
เว้าเดี๋ยวนี้ อันสี่คนลุ่มเจ้าที่สันนี่ แน่เจ้าคือหลอดออกมาได้อยู่
ข่อยซื้อดอก <laughs> คันแม่นผู้อื่นมีหม่องหยิบบ่บุ
อันเจ้าคือเก่งแท้สัตว์
ลูกศิษย์หลวงปู่คูณโว้ย
คือ โอ้สะโพกบ่แตกเนาะ
แต่หันโน่
คือโน่อยู่
หลวงปู่เราบ่สำบาย
เสียงบ่หลวงปู่แล้วบ่สบายบ่สบายหอดเสียง แล้วเป็นหยังจึงบ่สบาย
รถเบนซ์พาเราลงถนนตะกี้แหละ
เอ้าไปลงถนนเห็นหยัง
หลบมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์เป็นหยัง
มอเตอร์ไซค์หลบสามล้อ
สามล้อเป็นหยัง
สามล้อหลบหลุม
หลุมเป็นหยัง
หลุมคือที่มันเป็นหมองมา
เป็นหมอง
ต่างคนต่างหลบมาเล่นเดียวกันเบรกกระทันหันรถเบนซ์แล้วคันที่สองก็ตามท้ายกันเดียว ลงเอ็ดเล่นแล้ว
โอ้จักพลิกเอา
ผู้ใดสิไปนั่งนับมันบ่แม่นสนามแข่งรถอ่ะ เดี๋ยวเห็นแต่ไงทวนละเว้ย คนนั่งนั่งกันไปบักหลายนึงไหม
อันมีไผฟงลงให้รถทับบ่
บ่เป็นหยังจักคน
เนี่ยคือบ่ฟง
อ้าวสายรัดนิรภัยซอยได้เลยครับ
อ๋อสายรัดนิรภัยซอยบ่
ถ้าว่าบ่ใส่นี่สิฟงมาห้วย ถึงตายแล้วล่ะ ขนาดเขาเจ้าสิประกาศให้ใส่เป็นทางการเด้อ
โอ้ save ชีวิตไว้ได้เนาะ
save ได้
โอ้เพราะฉะนั้นเวลาขึ้นรถเก๋งนี่ต้องใส่สายรัด
สายรัดนิรภัยแต่จักรยานก็ต้องใส่เงินปลอดภัย
จะมีว่า
ยัง
สิยานสิไปใส่
เอาก็ใส่ท้ายมันนี่เด้เอาของตั้งไว้ท้ายเราสายหัดบ่ใส่หัดรถเซ่ซื้อมันก็ตกด้วยของนั่นโอ้ จีเอ้ยรอบคอบรอบคอบ แต่ลิงนั่งถ่ายจักรยานเขายังสู่ผูข้อมันใส่ท้ายตัวเลยไง ต้องคิดอย่างนั้นดิ
แล้วหลวงปู่เป็นยังไงบ้าง
หลวงปู่ก็เป็นไงได้ล่ะพอรถเท่าติ่งนิ่งเฉยแล้วก็นั่งย่องๆคีบกยาแนนติ๊กเลย ไทยบ้านหุ่มบึ้มเลยแต่หลวงปู่เป็นยังไงโอ้ยกูไม่เป็นอะไรหรอกละวะ
กูไม่เป็นอะไร
มันล่องของกูอ่ะ ไม่ต้องมาห่วงกูหรอกเอารถไปซ่อมซุปก็ต้องมาซ่อมกูหรอกละวะ
นี่ หลวงปู่เป็นอย่างเลยเอ๊ะแต่ข่อยเห็นลูกศิษย์ลูกหาฝ้าเอาหลวงปู่เขาโรงพยาบาลเนี่ย
อย่าเราสบาย
เสียงเป็นอย่าง โอ้
ตั้งหัวมันตกก็นอกขาดที่เจ็บอยู่ซื่อๆก็เจ็บดอก
บ่มีร่างสังหรณ์บอกเหตุบอกว่าสิเจ็บ
ถามหาร่างมันก็มีมาตั้งแต่ไกลเจ้าของด่าเจ้าของพุ่นละ
บ่ทันได้แต่งเสียขอบบ่ตะพุ่น
บ่แล้วเขาก็ย่านคนหูเนาะก็ปิดบังมาเท่าซุมื้อนี่เลยล่ะ
อ๋อปิดบังมันก็เศร้าได้แล้วล่ะไป
สร้างหัวมันแต่คนนอกขาดที่เจ็บอยู่ซื่อๆมันก็เจ็บดอก จริงได้มันสิเกิดมันก็ย่อมเกิดหลีกบ่ม่อมก็มาวิทย์ขอกันกินแล้วก็นี่ลูกผู้ชายแม่นบ่
แม่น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  คันคือได้จังซั่นก็ดีแนวน้องแนวนุ่งเนาะเอ๊ะความจริงเจ้าหน้าสิไปแจ้งความได้เอา
แจ้งหยัง
เอามันทำลายร่างกายเฮาจนปากโปเขาสี่คนลุมทำลาย
แจ้งเอาหยังล่ะ
เอ้าเฮาก็ได้ค่ายาตัว
ได้ค่ายาได้เงิน
ได้เงินเดียว
ทนายผลเป็นผู้ได้เงิน
ฮะ
ทนาย
ทนายจะได้ผู้เจ็บตัวใด
หาว่ามันสิได้เงินไปใส่ มีแต่มันที่สิมาเอาเงินน้ำข่อยไปใส่ให้ข่อย
เอ้า
น้องข่อยมันบ่มีเงินจักคนเลยนั่น แต่ย่ำที่ให้เอื้อมกินมันสิเฮ็ดหยังจักเทื่อได้เวลากินข้าวถือถ้วยมันได้หยังกินตัวนี่จังเฮ็ดหยัง
เอ้า
ติดหนี้ติดสินก็มีแต่ข่อยจะนำไปใส่มันขึ้นเฮือนพยาบาลจะว่าจักเที่ยวก็ข่อยนี่ตัว
ห่วย
ก็หัวมันหยัง
อ๋อมาถือถ้วยมาเลยว่าคำมาแรกมาเขาก็บ่หนึ่ง
บ่
คำมาถือกองมาเลย
ดีตัวมันบ่บอกข่อยไปล่างให้ได้เด้อข่อยตั้งไว้นอกซ่านมันว่า
เนี่ยถ้าเฮาว่าเขาบ่ได้หนึ่งเด้
เขาบ่หนึ่งว่าสิตายยังอยู่เขารอกก็เรียกแต่บ่จักหนึ่งเขาหนึ่งน้ำไว้ทาผู้ทาคนพูดมันว่า
เฮาท่านว่าให้เอาเลยยัง
บ่แล้ว ถ้าเจ้าหนึ่งกินไม่เลยเจ้าข่อยเอาหมดแล้วล่ะซุ่มอยู่นี่มันว่า
ห่วย
เบิ่งตี
คันเฮาไปฟ้องนี่ศาลสั่งปรับนั่นก็มาเอาเงินเฮานี่บ่ไปเสีย
เอาเงินเฮาไปเสียอีก
โดนมาแล้ว
ทั้งเจ็บทั้งเหม็นที่สันนี่
ว่าแต่เหม็นเราคืนอืดปุ่น
ไปสันไปสันไป
ตั้งหอมตา
ใส่ยาเองซะไป เอาเนี่ย ห่วย คือบ่ไป
มันสิบ่ดักอยู่หันติ
ไหวบ่ดักดอกข่อยได้ยินเขาว่าเขาไปโรงพยาบาลแล้ว
บ่เสียหัวดอกเพื่อความปลอดภัยไปทั้งพี่ดีกว่า
บ่ไปทั้งพี่บอกแล้วไปเอา เนี่ยทั้งนี้ก็บ่ไปอีก
โอ้มันสี่คนผลตัวอะไรแม่
สี่เขาก็บ่อยู่ดอก
พอบ่เอาจังสี่ซะ
เอาจังไหน
อยู่น้ำกันนี่ละมั้ง
เอาข่อยบ่อยู่ได้ข่อยประกาศให้เขาฮ้องเพลงแล้วข่อยสิไป
นั่นพอดีตัวมองนั่นละมองคอยสิตัดสินใจไปโอ้ยว่าใจตรงกันแต่
ว้ายข่อยบ่ให้จะไปนำเลย
เป็นบ้าที่ ยังสมัยเป็นคนจังสี่ใจแคบเพราะเรา ที่มาปล่อยคอยผู้เดียวก็ได้ลงเรือลำเดียวกันแล้วเพิ่งผ้าสายกันน้ำเพิ่งเรือเสือเพิ่งฟ้าที่ปล่อยคนทีมยังไงคนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตายสามคนเอากันขึ้นเมืองบ้านใดอยู่คนเดียวกับหัวเดียวก็เทียมรีบยาทิมยาฟ้ากัน
โอ้ยก็สร้างแล้วหมูไปเอาความเจ็บความปวดมาให้ก็สิไปเจ็บไปปวดน้ำหมูสะบอ
เอาบ่เบิ่งกันย่ำเจ็บเปลี่ยนในอุ่นสิเบิ่งยังไงสิถามข้าวข่อยแต่ย่ำข่อยถือเลขบ่
เออข่อยก็เอาตัวรอดเป็นยอดดี
โอ้ยสิบ่ไข่จักเดียวบ่เนาะคนมันคือสิโพดตะโบล่ะ
เรื่องหยังข่อยสิไปน้ำเจ้าข่อยก็ย่านถึงลูกหลงตัว
มันสิถือได้จังได๋ข่อยอยู่กลางเถอะ
ไว้ อยู่กลางแล้วข่อยเป้งก่อนเลย
บ่ไปหยังนอกซุมมีกันนอกให้เพิ่งนะ
เพิ่งกันบ่ได้แนวนี้ไผใส่ผู้นั้นปลอดภัย
ยังอีก เอา
ต้องใส่ทั้งผู้ขับขี่และผู้ซ้อนท้าย
เอาอีกแล้วบาดนี่
เอ้าเพิ่นสิบอก
บ่ได้ซื้อถึงแต่ซุ่มอยู่บ้านบ่ไปไสมาไสที่ซั่น ข่อยแห้งเป็นคนไปหันมานี่อยู่ตายเลยแล้วกูบัด
จะบ่ได้ใส่เบิดหมวกกันนอกก็ได้
บ่มีแล้ว
มาหิมหาเด้อซั่น
กูตายกูตาย
เอาเนี่ย
อ้ายบ่คิดจะเปลี่ยนใบใหม่แน่ติ
เอ้ายังไปกวดน้ำหมูอยู่
มันเก่าแล้วล่ะนี่
เออ
ข่อยเงินน้อย <laughs> สายหัดข้างมันบ่ดีข่อยสิไปซ่อมใส่เอาหรอก
เอาเลยเด้อบาดนี้
อย่าเป็นบ้าอะไร
ให้ขายข่อยซะ
มักแท้ๆ
มันเบอร์เดียวกันบ่เบิ่งดูมันใส่หัวข่อยได้บ่ถอดบ่
อย่าเป็นบ้าอย่าเป็นบ้า
เฮ้ย ขี่ที่หอดหมวกไรนั่น
ห้าขวบมึง
ยัง
มันบ่เป็นหมวกกันน็อก
เจ้าใส่อยู่นี่แหม
โอ้ยหัวคนตัวนี้
หัวจะได้แต่ว่าคือหมวกก็ดอกก็เดี๋ยวแต่บ้าง
มันเป็นหัวธรรมดานี่ล่ะ
หัวยังเนาะ
หัวล้าน
คือไหว
เออแม่นอีหลีเลยห้อยยุ่งกัดเขาอยู่
ไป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 หันไปหันข่อยจะเข้าห้องเพ่ง ไป แน่แน่เอาบ่ไปอีกล่ะ
เออ
เอาไม่หยังเนาะนี่
ตาได้ตาได้
ตาได้ตาไล่
โอ้ยตาได้
ตาไล่
บินบินบิน
วิน
บินบิน
โอ้ยถือตีหน่อยเดียวนึงว่าเพี้ยนเลยดอเป็นหลอแล้วบัดนี้
ไปบ่ไรไปบ่ไร
ไปบ่ได้จะมานั่งหยังอยู่นี่เนาะนี่
เอา เราวินเราสิเป็นนางหยังหันฮะเนี่ย
โอ้ยมันวินอยู่นี่ก็สิเป็นนั่งอยู่พัทยาพุ่นติอีพอ
โอ้ เขาสิฮ้องเพลงได้บัดนี้
ห้องไปที่ละบ่ได้เกี่ยวกับเด็กกับผู้วินน่ะโอ้
บ่เกี่ยวจังได๋เขาสิเต้นนำแหม
เต้นก็เต้นไปสิ
เอาก็เต้นจังได๋เขาก็สิเต้นหันแหม
ยังสมาสิจอจงเต้นแต่มองคอยนั่งก็รอก็เรียกแท้
โอ้มันทีของเขา
มาจองไว้มือหึงเลยเนี่ย โอ้ย
จะว่าจังได๋ล่ะเว้ยนิ่มก็ได้ อดลุกหนีอะนะแม่งเว้ย
เป็นบ้าที่จังสิมาไล่คนป่วยง่ายมองเลยเนี่ย
ปากโป้เท่านี้ก็สิเอิ้นคนป่วยซะบ่เดี๋ยวนี้
เฮ้ยบัดเจ้าของเลยเนาะผมบ่มีพ่อเส้นทำเป็นมีรังแค่
โอ้ย
เบิ่งคักๆแล้วมันบ่แม่นรังแค่เลยนั่น
ไม่หยังสั่น
ขี้กากจริง
มันเป็นหยังมันจังสอบมาหยุ่งแต่หัวกูที่นอคน
สามเส้นหนึ่งเสียวมาหยุ่งหัน
คอยว่าไปซะนะเดี๋ยวดิ
โอ้ยโอ้ยวินวินวิน
ปิ้นโอ้ย
โอ้ยดูกดานนี่ก็บ่มาเมืองมาแด้
ลูกหลาน
ดูกดาน
มีลูกหลานอยู่บ่
โอ้ยก็มีลูกเต็มบ้านดานเต็มเมี่ยงอะเนาะ
ไผเหรอ
มังวินโด
วินโล
วินโด
มันไปใส่ล่ะ
ดูกลุงบดินมหาเด่นในรถ
ฮะซื้อรถซะบ่
เอลฟอเอลแม่ซื้อรถ
มันคือมีเงิน
ขายกล้วยรอน
ขายจักตัว
ขายกล้วยรอนสองโสจังพ่อออกไปออกรถ
เออ
ไปพูดเลี้ยวออก จะได้ไปหาซื้อดุนแดก
ไม่
ซื้อรถซื้อดุนแดกแดนอยู่หลีหอดทางเดียวดอดุด
เอา
ด้องท่องด้อง
เออ
ดากจังไรกับบ่ขึ้นดากตัวใดแห่งใดร่องเด็ก
เออ
ลิ้นตัวใดแห่งใดร่องเด็กเด็กด้องเด็กด้อง
เออ
เกียร์ขี้ตมออกดอก ดดสิบดอกมาดากดากดากไปแล้วว่าขาดปุด
ไม่หยังล่ะ
โอ้ไปหลากอีท่าไหนจังพ่อรถขาดวะ
พวกขาดได้แดดดดมันดุนแดกอะ โอ้ยวิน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 
ว้ายเป็นหยังอีก
เออโอ้ยวินไหนวินไหนมันมาเป็นดาดอก
โอ้ยเป็นละดอก
เออ บ่ไหวบ่ไหววินวินไหน ปานนั้นเป็นเก้าอยากไล่ลูกอยากไล่เมีย
เอาได้รถไปจากได้เมีย
ทำเป็นนางดด
ยังว่าพื้นหลานต่ออีกเยอะ
นางดดเดาะบ้านแล้วก็ทำเป็นเดียวแด้ ผู้แถวผู้สาวมักผู้เล็บคนล่ะ
มักใส
มักคนอำเภอเลด
อำเภอเลดอยู่ไส
เอาอำเภอเลดอุลมนะ
มักสาวบ้านไหน
ออกไปทั้งกันทะดักน่าจะดอกจะดวยบ้านบายดื่มทั้งเดียวอยู่ดอกบัดนะเขาเขียนไว้เดียวอันตะได้นะ บอกว่าคนบ้าดิ้นน้ำกันมันจังค่อยฮักกันร้นมันอยู่ใกล้กันไปหามาสู่กันง่าย
บ้าดิ้น คนไหน
นั่งสามดอคำทะพานไปหัน
โอ้ยน้ำท่วมเลย
น้ำท่วมเขาก็ด้งเดียเจ
ลงเดียเพื่อลมแล้ว
เดียดมก็ด้อยตัว
ด้อยไปใส่
ด้อยขึ้นตะพังตะดาดบ้าดิ้น
ไปยัง
ดอหาได้อยู่ได้กินจะมักดาบบ่
ดาบยัง
คอยมักดาบ
ไม่ดาบ
ดาบปลาลุก
เออ
ดาบแข็งแข็งจะไปดาบเดียวนะดาบแข็งแข็งกินข้าวปลากระโลนน้ำปลากระโลนน้ำอย่าไปดวกเดี๋ยวมันผาด
เฮ้ยไผเขาบาปเป็นลวกเลย
กินก็พักใส่ปลาไดกระแซ่บ
ลวกยังสั่น
ดวกพักกันเราโอ้ยบินบินบิน
ว้ายวิ่งดูแท้
โอ้ยมันมาตาดอกสองโอ้
โอ้ยสวยมาเอาพอล่วงสูไปเลยนะ
โอ้ย
กูกินข้าวแล้วข้าวบ่น้ำเล่าเขาสิห้องเพ่งเขาบ่ได้ห้องมาเอาไปแน่สู
เดี๋ยวใจเดอกที่เพศแตกแดง
แตกแรงยังเขามาเอา
แตกแดงหนังบอหอห่มพันชันแดงแต่หล่น
พูดล่ะ
แดงแต่หล่นนางอ้อย
ไปก่อนอยู่
ห่วยพ่อดวง มานางเด่นนางงูนี่
บิน
ปิ้นก็เบาได้เถี่ย
บ่เบาได้ดอกเบา หน่อยๆ
ขั้นได้เบ้าได้เบ้าจนได้ดัวได้ดวง
บ่ได้ บ่ได้เว้าธรรมดาธรรมดา
เออ
จะดวดได้ได้
มันมาแม่นดวดได้
ดูก็เด้ว
โอ้ยอยากเด้วอยู่มันหมอเด้วให้อย่าดากอย่าดาก
ด่ากันเป็นหยัง
โอ้ยกูว่าสั่งอีแดมแต่
อ๋ออีแหลมบ่นี่
ดากกะโหลกกะเลียวมันสิดุด
เออ
เนื้อทำเป็นดอแดะได้
มันมาแม่นดอแดะเด้แดม
อ๋ออีแหลม
ว่าสักกิลีกิลีปานนั้นอยากไล่ผัว
อ๋อมักเบาอยู่บ่
อุ้ยเมื่อเท่านั้น
เออ
อำทำผู้บ่าวคนสี เหลียวกันนำทำ
เออแหลมคือกัน
เห็นหลานเคยหรอวะ
สีแดงสีแดง
เออ
แดงมักบาสีชมพู
เออ
แต่มันถือคือกันกันแต่งงานไปกันได้ลูกลูกตกดังใต้กระวองหา
เออ
มันมืด
เออ
มันคึมไล่ได้ไล่สีเหลียวกันก็โคตร ลูกเคี้ยขาละว่าเป็นแมวยันห้องแอ๊กมันไป
ไอ้แล้วนี่นะมักเบาโอ้ลูกหลานเบิดเถอะ
มันตั้งเว้ากีรีซื่อๆหรอก
เออที่จริง
ที่จริงมันหลีอยู่
ดีบ่
อีแดมอีแดมอีดอด
ไอ้ดอด
ลูกใหญ่ด้วย
เออเดือยไหน
ด้วยฤทธิ์นะ
ลิดไหน
เอ้าฤทธิ์เป่าแทกน้ำห้อน
ใช่เหรอ
หมอมา
ไปยังบ่มา
ขึ้นรถประท่านมู
ไปยังบ่ท่าน
เพิ่นไปดีสูบยาที่ด่ะ
เออ
สูบยาสูบบุดีอ่ะเขาไว้สูบบุดีอ่ะ
เออ
เพิ่นไปดอยดีสูบอยู่ดังปั๊มน้ำมันรถเขาแดนออกแดนขึ้นรถบ่ทันไอ้ขาเด็กไปก้อนอาดอ่ะเจ้าเดียว จะอยู่จังไรวะ
เออ
จังได้อยู่เลยกินแนวไรก็บ่ดูเนาะแดมเนาะมันลี่หลีตะ
เออ
ยามมื้อเช้ามันพาออกกำดัง
เออ
แดนอยู่รถสนามโรงเรียนออกกำดังเด่นจีด้านะว่า
โอ้
ข่อยดมมันบ่ให้ดุกเลยเด้มันดากแดนเลย
โอ้
ดากดากจนจะว่าขาข่อยเดิน
โอ้ย
เดียดได้ดิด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 
เออ
เนาะแดม
อย่าเบาไรเขาจะเอาไป
โอ้ย จะว่าสั่นว่าสี่ต่อละ ไปส่งพี่ในลูก
ไประบาดดิเอาลูกหลานพาเอาไปใส่ยาเอาตกเออเอา